ยังอยากจะกลับไปเป็นหมอไหม
รู้สึกว่ามันเดินตรงนี้แล้วอะเส้นทางนี้ผมไม่น่าหันหลังกลับไปทันแล้ว เราขึ้นมาแล้วก็แบบไปให้สุดดีกว่าครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เจอพี่อีกหรือเปล่า มันมีความหมายมากๆ ทุก moment ที่เราอยู่ทุกวินาทีที่เราอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากใช้ให้มันคุ้มมากๆ ไม่อยากเสียไปเลยอะอยากทำให้มันดีที่สุดในทุกๆวันเลย
ทำไมบาร์โค้ดชอบพูดถึงการไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว
รู้สึกว่าชีวิตมันสั้นนะครับ ตอนผมเด็กๆอะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่แบบเราจะได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่คุณพ่อบ้างสักทีหนึ่ง
ทำไมพูดถึงเรื่องนี้แล้วร้องไห้
คิดถึงตัวเองตอนนั้นแบบตั้งใจมากๆ ผมเป็นคนทุ่มเท และแบบผมก็อยากให้อะไรมันออกมาดีอะ